วันนี้คุณเห็นไหมเพื่อไทยแม่งแตก เพื่อไทยมันจบในยุคนี้แล้วเพราะทักษิณอายุขนาดนี้แล้วไม่มีทางจะกลับมานำทัพได้ คุณหนูก็ไม่สามารถขึ้นมาสานต่อได้ ความอึดอัดในเพื่อไทยนะ วันนี้คนในเพื่อไทยอึดอัดทุกคน คุณนี่หัวงอกๆจะไปยอมเป็นลูกน้องเด็ก yesterday girl เนี่ยนะ กูแค่กูจินตนาการก็มองไม่เห็นแล้ว ใช่ป่ะ ดังนั้นวันนี้ไอ้พวกคนแก่ๆเนี่ยหัวงอกในเพื่อไทยเนี่ยอยู่ด้วยความอึดอัด อยู่เพราะไม่มีที่จะไป จะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรับ วันนี้จึงต้องพยายามผลักดันลูกหลานขึ้นมา อาศัยความเป็นบ้านใหญ่ ใช่ไหมครับก็เลยพยายามเอาขึ้นมาแต่พวกหัวงอกหลายคนที่ไม่มีทายาทก็เริ่มไม่มีที่ไปวันนี้เริ่มเหมือนหมาตัวหนึ่งอ่ะที่ถูกถีบไปนอกรั้วไง วันนี้ก็ไอ้นะไอ้คุณหนูเนี่ยเขาก็ดึง ไอ้ วัยเดียวกับเขามาเพราะการปกครองคนวัยเดียวกันกับปกครองคนอายุน้อยกว่าเนี่ย มันง่ายกว่าการปกครองคนแก่ ไอ้คนแก่นี่เขาไม่ได้กลัวคุณหนูเขากลัวพ่อคุณหนู แต่พ่อคุณหนูเนี่ยมันไปไม่รอดแล้ว ดังนั้นผมเรียกว่าเพื่อไทยมันไปไม่รอดแล้วมันจบแล้วครับถ้าคุณจะมาขายความเป็นคนรุ่นใหม่ คุณก็ไม่ใช่คนรุ่นใหม่จริง เพราะว่าคุณสู้ก้าวไกลเขาไม่ได้ ก้าวไกลทุกคนมันไต่เต้าขึ้นมาเอง แต่ในคุณคนรุ่นใหม่ในเพื่อไทยคือมัน คนรุ่นใหม่ใช้เส้น นะมันเอามาเทียบกันไม่ได้นั้นผมบอกว่าเพื่อไทยมันจบแล้วครับ ดังนั้นถ้าติดตามผมนะต้องดูเฮ้ยตรงที่สุดนะผมว่าผมเป็นคนที่พูดตรงแต่พวกผมไม่ต้องเกรงใจใครแต่คนอื่นๆมัน กล้าพูดไหมอาจจะอย่างคุณวันใช่ไหมครับ เห็นไหมวันนี้บาดเจ็บออกมานะครับ ท้ายสุดก็ต้องลาออกจากเพื่อไทย เพราะไปขัดใจคุณหนู <laughs> แล้วก็ดูขนาดวันอยู่บำรุงยังอยู่ไม่ได้แล้ววันหัวงอกนั้นจะอยู่ได้หรือเปล่าอยู่ได้แต่ต้องห้ามพูดมากอ่ะ อยู่ได้ต้องก้มหัวคุณหนูนะครับอย่าเถียงคุณหนูนะถ้าเถียงคุณหนูนี่ นะได้ข่าวว่านะหัวงอกใน พรรคโดนคุณหนูถอนนะ ไอ้หมอแคนยังต้องหุบปากอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมหมอแคนเนี่ยที่ว่าเจ๋งๆอ่ะ เจออย่างนี้ก็แม่หุบปากไปแล้วไงโดนคุณหนูตอกกันไง ดังนั้นวันนี้นะในเพื่อไทยคุณหนูใหญ่สุด อย่าขัดใจนะจ๊ะ ไอ้โจ